คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูไปรู้จักกับภารกิจของทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามจากค่ายปักธงชัยนะครับ ซึ่งเราขึ้นไปรบที่สมรภูมิบ้านร่มเกล้าตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับเริ่มปะทะกันตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนกันยายนสองห้าสามศูนย์เรื่อยมาเลยนะครับ แต่มีชุดหนึ่งนะครับที่ยังไม่เคยพูดถึงก็คือชุดพระการนะครับชุดพระการนี้มีหน้าที่ในการเกาะติดฐานทหารลาวซึ่งเขาเกาะติดฐานทหารลาวนี้อยู่มาถึงห้าเดือนด้วยกันนะครับตั้งแต่เริ่มเข้าไปเดือนกันยายนนะครับหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบมาสิ้นสุดเอาเดือนกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ภารกิจของหน่วยพระการนี้ก็คือในการเกาะติดฐานทหารลาวห่างจากฐานทหารลาวนะครับ บางจุดก็ห้าสิบเมตรบางจุดก็ร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับ เขาจะฝังตัวอยู่ในดินนะครับอยู่ด้าน ในราวป่านะครับบนฐานเนินหนึ่งสี่สองแปดมันจะมีอยู่ด้านหนึ่งที่มีติดกับราวป่านะครับเราก็จะฝังตัวอยู่ขุดหลุมอยู่เป็นหลุมบุคคลนะครับ ก็จะเก็บตัวเงียบนะครับก็ไม่มากนะครับสิบสองคนแค่นั้นเองสำหรับการเกาะติดภารกิจนะครับ ภารกิจของ พระการของเราในการเกาะติดฐานทหารลาวที่ห้าที่เนินหนึ่งสี่สองแปดถึงห้าเดือนครั้งนั้นนะครับ ในแต่ละวันก็ต้องแอบดูข้าศึกนะครับเพื่อที่จะ แจ้งพิกัดให้กับปืนใหญ่ของเรายิงถล่มโจมตีนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเห็นการเคลื่อนไหวของข้าศึก ออกมาจากฐานเราก็จะสั่งให้ปืนใหญ่เรายิงทันทีนะครับ ก็จากการทำงานของหน่วยพระการของเรานะครับก็ปลอดภัยดีเนื่องจากว่าเราขุดหลุมอยู่แล้วก็เก็บตัวเงียบไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆนะครับ แอบดูซ่อนตัวพลางอย่างดีเลยนะครับ ข้าศึกเองก็ยิงปืนใหญ่ถล่มมามันก็ไม่กล้ายิงเข้าใส่ตรงที่ทหารหน่วยพระการของเราอยู่เนื่องจากว่าเราอยู่เกาะติดฐานเขาห่างห้าสิบเมตรห่างร้อยเมตรสูงสุดนะครับปืนใหญ่เขายิงลงมามันก็จะไม่กล้ายิงลงบริเวณนั้นเพราะเขากลัวว่าจะถูกพวกเขาด้วยนะครับลูกปืนใหญ่ก็จะเลยไปทำให้ ชุดประการของเราปลอดภัยนั่นเองนะครับ ซึ่ง งานของประการนี่ก็ถือว่าได้ผลนะครับเกาะติดดูการเคลื่อนไหว แล้วก็สั่งให้ปืนใหญ่เรายิงเมื่อเห็นการเคลื่อนไหวของข้าศึกนะครับ ซึ่งทหารพรานจู่โจมค่ายพงชัยในเวลาต่อมานะครับก็ส่งกำลังเข้าไปเพิ่มอีกหลายกองร้อยด้วยกันนะครับบก.ใหญ่ก็ตั้งอยู่ที่ฐานบ้านแพนนะครับฐานบ้านแพนนี้ก็ห่างจากเนินหนึ่งสี่สองแปดหลายกิโลนะครับ แต่ก็มีฐานเรียกว่าฐานลับของเรา เรียกว่าฐานเงาปีศาจนะครับ ฐานนี้อยู่บนเนินเขาสูง ห่างจากเนินหนึ่งสี่สองแปดที่ทหารลาวอยู่เพียงเก้าร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับเป็นฐานลับของเรา ทหารของเรา ฐานนี้มีชื่อว่าฐานเงาปีศาจ เป็นของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย ฐานนี้ก็จะมีพวกปืนปตอนะครับมี อาวุธหนักพวกปืนคอนะครับคอแปดสิบสองคอร้อยมมปืนปรสปืนปตอหนักนะครับ ไปอยู่ใกล้ๆสำหรับยิงสนับสนุนยิงทำลาย ทหารลาวบนเนินนั่นเองนะครับเพราะว่า เนินนี้มันจะอยู่ในป่าปิดลับแล้วก็มอง มันก็เป็นพื้นที่แคบๆนะครับข้าศึกยิงมามันก็จะยิงยากสักหน่อยนะครับเพราะส่วนมากว่าจะตกหน้าผาไปมันจะไม่ถูกเนินที่เราอยู่เพราะว่าเป็นเนินแคบๆนะครับเนินไม่ประมาณยี่สิบเมตรแค่นั้นเองความกว้างของเนินนะครับความกว้างของเนินก็ประมาณยี่สิบเมตร ก็แล้วก็มีป่าแล้วก็สามารถซ่อนพรางได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็เวลาชุดเกาะติดของเรานะครับ เห็นการเคลื่อนไหวของเรานี่ โผล่ออกมานะครับโผล่ออกมาเห็นเดินเพ่นพ่านปุ๊บ ชุดเกาะติดของเราชุดพระการของเราก็จะวิทยุนะครับแจ้งไปที่ ฐานปืนคอของเราฐานพระการเนี่ยฐานลับของเราเนี่ยก็ยิงปืนคอขนาดแปดสิบสองมมร้อยมมถล่มทันทีเลยครับ วิตุ่ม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 ลง ใส่ฐานเขาแล้วครับทำให้ มีการสูญเสียอย่างมากเลยจากทหารลาวนะครับเราจะทำอยู่แบบนี้นะครับอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยมานะครับเราจะแอบยิงมันแบบนี้เรื่อยมาเลยทำให้ข้าศึกนี้ก็ถูกกดดันอย่างหนักนะครับเพราะมีการสูญเสียอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนแทบจะไม่กล้าโผล่หัวออกมาจากอุโมงค์นะครับเพราะว่าที่เนินหนึ่งสี่สองแปดเขาจะมีอุโมงค์ใต้ดินนะครับมีบังเกอร์มีอุโมงค์ใต้ดินลึกลงไปเป็นสิบเมตรนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยเพราะว่าหลังจากที่มีการหยุดยิงแล้วเราก็เข้าเคลียร์พื้นที่นะครับเราจึงเราจึงรู้ว่าโอ้โหฐานของเขาเนี่ย นอกจากรอบๆจะมีคูเลตรอบแล้วนะครับเขายังมีอุโมงค์ลึกลงไปทะลุอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ แต่ก็ เขาก็ได้รับความกดดันอย่างมากนะครับเรียกว่าโผล่หน้าออกมาทีไรก็ถูกชุดพระการของเราเนี่ย แจ้งให้ปืนคองเรายิงถล่มนะครับเขาก็บาดเจ็บตายเสียชีวิตอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆมันนั่นเองนะครับ สำหรับฐานพระการ อ่าสำหรับฐาน ของเอ เงาปีศาจนะครับที่ห่างเพียงเก้าร้อยเมตรเนี่ย วันศึกใหญ่ก็ได้เกิดขึ้นนะครับคือตามนั้น ค่ายปักธงชัยก็ได้มีการวางแผนเข้าตีครั้งใหญ่ เรียกว่าแผนทมินดงนะครับแผนทมินดงนี้ใช้ทหารพรานหลายกองร้อยเลยนะครับ รวมทั้งกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งหนึ่งที่ผมสังกัดอยู่ด้วยก็ได้เข้าตีในการครั้งนั้นนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าตีนะครับเราก็มีการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ ขึ้นไปเสริมให้หน่วยที่เข้าตีที่แทรกซึมวางตัวอยู่รอบๆอยู่ไม่ไกลจาก ก็อยู่ตามเขาอีกลูกหนึ่งนะครับ ตอนเราต้อง ลงจากเขาลูกนี้แล้วเดินไปตาม ที่หุบแล้วก็จึงจะปีนหน้าผาขึ้นไปเข้าโจมตีฐานของทหารลาวบนเนินหนึ่งสี่สองแปดนั่นเองนะครับ ก็แต่ตอนนั้นเราก็วางกำลังกระจัดกระจายกันอยู่เต็มเนิน เมื่อถึงเวลานะครับ ปรากฏว่า แผนการในการตีครั้งนี้เขาเรียกว่าแผนทมิฬดงเนี่ย เราก็มีการประสานกับทหารหน่วยข้างเคียงก็เรียกว่าทหารมพันหนึ่งนะครับมพลหนึ่งไม่ใช่มพันหนึ่ง ทหารมพลหนึ่งนะครับ ทหารม้ามพลหนึ่งเนี่ย เรามีการวางแผนว่าให้มพลหนึ่งนี่ นำกำลังเข้าโจมตี ตัดหรือว่ากดดันทหาร ลาวอยู่ ภูเขาด้านซ้ายมือนะครับซ้ายมือของเรากับอยู่ขวามือของเขานั่นแหละ มันจะมีเขาอีกบริเวณนั้นมันก็จะมีพวกอาวุธหนักของเขาพวกปืนคอ นะครับพวกปืนปรสพวกปืนจรวดขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับของทหารลาวเนี่ยก็จะยิงมาจากทางด้านนั้นนะครับ แล้วก็มีว่าการวางแผนอย่างดีว่าให้ม ไอ้พลมหนึ่งเนี่ยมีรหัสว่า มีนามเรียกขานว่าซีซ่าเนี่ยในการเข้าโจมตี เพื่อที่จะ กดดันเขาไว้นะครับไม่ให้เขาถล่มทหารพรานที่จะเข้าโจมตีเนินหนึ่งสี่สองแปดได้นั่นเองนะครับ เมื่อถึงวันที่สองเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับเป็นวันดีเดย์ที่เราเข้าโจมตีหนัก ตอนนั้นทหารพรานจู่โจมค่ายพงชัยหลายกองร้อยก็ออกปฏิบัติการตามแผนนะครับซึ่งแทรกซึมไปตั้งแต่ในเวลากลางคืนแล้วนะครับ พอถึงเวลาตีห้า นักรบค่ายปักธงชัยทุกกองร้อยก็ปีนเนินเขาขึ้นไป โอบล้อมเนินหนึ่งสี่สองแปดฐานที่มั่นของทหารลาวที่วางตัวยาวตามสันเนินนะครับ เข้าถล่มโจมตีอย่างหนักหน่วงรุนแรงในตอนนั้นนะครับ ด้วยอาวุธทุกชนิด ไฟนี่สว่างวาบวาบวาบเสียงระเบิดตูมตามตูมตามเนี่ยไฟเนี่ยสว่างปานกลางวันเลยครับตูมปามปูมปามฟุบวาบวาบเต็มไปหมดเลยเพราะเรายิงถล่มอย่างหนักด้วยปืน เอฟ สิบเก้า ด้วยจรวด อาร์ พี จี นะครับด้วยปืนปรส ด้วยปืนคอที่เรายิงสนับสนุนจากฐานเงาปีศาจเนี่ยนะครับ ขณะที่ถล่มกันอย่างหนักตอนแรกทหารพรานค่ายปักธงชัยนี่กำลังจะได้เปรียบแล้วนะครับตอนนั้น ปรากฏว่า ทหารลาวมันมีอยู่ฐานบริวารของเขาอีกอีกถึงห้าฐานด้วยกันนะครับ เป็นฐานปืนคอ แล้วก็มีฐานจรวดขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรที่ลึกออกไปอีกนะครับฐานปืนใหญ่ ฐานปืนปรสฐานปืนคอโอ้ยเขายิงอัดเข้ามาทีนี้ถล่มอย่างหนักเลย ทำให้ทหารพรานของเราชุดเข้าตีชุดทมิฬลงนะครับเข้าตี ปรากฏว่ามันยิงลงตามแนวที่เราอยู่เลยนะครับปุ้มปั้มปุ้มปั้มปุ้มปั้มโอ้สร้างความสูญเสียให้กับทหารพรานของเราได้รับบาดเจ็บจำนวนมากนะครับแล้วแถมยังมีคนเสียชีวิตอีกด้วยนะครับ เราก็ไม่ได้ถอนนะครับแม้ว่าจะมีคนเจ็บแม้จะมีคนตายคนตายคนเจ็บพยายามดึงดึงออกมานะครับดึงหาที่หลบไอ้คนที่ยังไม่เจ็บไม่ตายก็บุกขึ้นไปพยายามบุกจะยึดเนินหนึ่งสี่สองแปดถล่มฐานมันให้ได้นะครับ พยายามบุกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถูกต่อต้านอย่างหนัก ในฐานมันไม่หนักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหน้าฐานเขาเนี่ยเต็มไปด้วยกับระเบิดทุ่นระเบิด นะครับที่เขาดักไว้เต็มหนาแน่นไม่รู้กี่ร้อยกี่พันลูกแหละนะครับ แล้วมันก็เป็นพื้นที่ที่ชันด้วยขนาดเจ็ดสิบองศาเจ็ดสิบห้าองศาที่เราปีนขึ้นไปเรายังไม่ได้เข้าเข้าสู่ที่ราบนะครับ มันก็ยิง ปืนปรสยิงปืนคอยิงจรวดขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรนี่ลงตลอดแนวเลยก็บึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้ม ถล่มกันอยู่เป็นชั่วโมงเกือบเกือบสองชั่วโมงนะครับ ตอนนั้น เราไม่มีชุดสนับสนุนตามที่เราตกลงกันไว้นะครับ เราตกลงกันแล้วว่า ซีซ่า ของพลทหารม้าที่หนึ่งเนี่ย นามรหัสนามเรียกขานว่าซีซ่าเนี่ยจะต้องขึ้นกดดันยิงถล่มอาวุธหนักของเขาไม่ให้เขาถล่มพวกเราได้นะครับไม่ให้เขาถล่มทหารพรานที่กำลังขึ้นตีได้นั่นเองแต่ว่า เมื่อปะทะกันจริงๆตั้งแต่ตีห้าแล้วปรากฏว่า พอวิทยุไปถามซีซ่าซีซ่าก็บอกว่าเขายังไม่ได้ขึ้น เพราะเขาต้องรอคำสั่งจากม้าขาวก่อนม้าขาวคือผบ.พลมหนึ่งนะครับ เขาต้องรอก่อนนะครับตอนนั้นพ่อโป้หรือว่าพลเอกวันชัยอัมพุนันท์ก็บัญชาการรบอยู่ที่ฐานเงาปีศาจนะครับอยู่ในแนวรบกับพวกเราเลยนะครับ อยู่ที่ฐานเงาปีศาจนั่นแหละท่านก็วิทยุ ไปหาผบ.พลมหนึ่งบอกว่าพี่พี่ ตอนนี้ทหารพรานของเราเนี่ย กำลังปะทะอย่างหนักเลยขึ้นตีตามแผนแล้วตอนนี้ถูกต่อต้านอย่างหนักจากด้านขวา ด้านขวาของทหารลาวด้านขวาของเนินของเขาเนี่ยก็คือมันจะมีฐานปืนคอนะครับพวกปรสปืนคอพวกปืนใหญ่เขายิงมาจากด้านนั้น ให้พี่ขึ้นหน่อยให้พี่ขึ้นหน่อยซีซ่าขึ้นหน่อยเพราะว่าผมโทรไปถามซีซ่าแล้ว ถามไปทางซีซ่าซีซ่าเขาบอกว่าต้องรอคำอนุมัติจากพี่ก่อนนะครับอันนั้นคือ พลโทวันชัยอัมพุนันท์พูดกับผบ.พลมหนึ่งนะครับผบ.พลมหนึ่งผบผบ.พลมหนึ่งก็ต้องแจ้ง ให้ซีซ่าขึ้นไปนะครับแต่มันก็ช้าไปจะแล้วเพราะว่าตามแผนเนี่ยทหารพรานค่ายปักธงชัยปฏิบัติตามเวลาเป๊ะๆคือเข้าถึงแล้วนะครับแต่ว่าซีซ่ายังไม่ขึ้นเลย จึงสร้างความสูญเสียสร้าง ให้กับทหารพรานค่ายปักธงชัยจำนวนมากในครั้งนั้นนะครับเพราะว่าถูกทหารลาว ยิงถล่มโจมตีจากฐานบริวารด้วยอาวุธหนักด้วยลูกยาวทั้งปืนคอทั้งปืนปรสทั้งจรวดหนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับลงอย่างหนักเลย เพราะว่า ซีซ่าไม่ได้ขึ้นกดดันอาวุธหนักพวกนั้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นบทเรียนในครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นจริงในสมรภูมิบ้านร่มเกล้านะครับก็นำความจริงมาเล่าสู่กันฟัง นะครับอาจจะมีการเข้าใจผิดตกลงกันผิดแผนกันยังไงไม่รู้นะครับทำให้ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยของเรานี้ได้รับการบาดเจ็บแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยครั้งนั้น คิดว่าจะยึดเนินหนึ่งสี่สองแปดได้แล้วก็เลยยึดไม่ได้เพราะว่าถูกถล่มลูกยาวอย่างหนักหน่วงจากฐานบริวารของทหารลาวนั่นเองนะครับ พอสว่างมาในที่สุดนะครับเราไม่อาจต้านทาน การโจมตีด้วยลูกยาวอย่างหนาแน่นได้เราก็ต้องถอนตัว ถอนกำลังกลับลงมานะครับหามกันว่าล่องมาแล่งลงมานะครับคนเจ็บ ก็ ตอนนั้นนะครับแม้ว่าเราจะโดนถล่มหนักเราก็ยังไม่ได้ถอนนะครับเนื่องจากว่าทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเนี่ย เราจะไม่หนีหน้าอริราชศัตรูอย่างเด็ดขาดถ้าหากไม่มีคำสั่งให้ถอนจากจากหน่วยเหนือนะครับ แต่เมื่อเราได้รับบาดเจ็บจากการต่อต้านอย่างหนักอย่างหนักหน่วงรุนแรงเราก็ได้วิทยุแจ้งเหตุการณ์ไปนะครับ ทางหน่วยเหนือทางผบ.ชกผบหน่วยของเราก็คือพลโทวันชัยอัมพุนันท์จึงให้ ถอนกำลังกลับลงมาก่อนนะครับเพื่อปรับแผนเข้าตีใหม่นั่นเอง ซึ่งผบ.ของเรานะครับหรือว่าที่เราเรียกว่าพ่อโป้นะครับพลโทวันชัยอัมพุนันท์เนี่ยท่านอยู่ในแนวรบของเราแทบจะทุกสมรภูมินะครับ ในสมรภูมิร่มเกล้าท่านก็อยู่ในบัญชาการการรบในสมรภูมิเองเลยนะครับ เรียกว่าผมว่าน่าจะเป็นนายพลคนเดียวของประเทศไทยหรือเปล่านะครับที่อยู่ในสนามรบกับลูกน้อง เรียกว่าได้ใจลูกน้องไปเต็มๆเลยนะครับ เพราะเหตุนี้เองนะครับทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย ทุกคนจึงเรียก พลเอกวันชัยอัมพุนันท์ผบ.ค่ายปักธงชัยว่าพ่อโป้นะครับเรียกว่าพ่อพ่อนะครับผบ.ค่ายปักธงชัยเองก็เรียกพวกเราว่าลูกนะครับให้ความอบอุ่นรักเหมือนลูกเราก็รักท่านเหมือนพ่อเรียกว่าบัญชาการมาเลยพ่อลูกๆจะทำแม้ว่าจะเป็นจะตายในโลกหรือสวรรค์พวกเราก็จะลุยตามคำสั่งนั่นเองนะครับซึ่งด้วยเหตุนี้เองนะครับทำให้ <coughs> ทำให้นักรบค่ายปักธงชัยไปรบที่ไหนก็นำธงชัยไป ปักณสมรภูมิแห่งนั้นนะครับธงชัยของเรา เพราะว่าเรารบด้วย จิตใจรุกรบด้วย ใจซื้อใจจากพ่อนั่นเองนะครับสำหรับเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับเราก็ไม่สามารถ ยึดเนินหนึ่งสี่สองแปดได้เราก็ต้องถอนลงมาเพื่อปรับแผนเข้าตีใหม่ในเวลาต่อมานั่นเองนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับคงไม่ว่ากันนะครับสวัสดีครับ